สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้จะเล่าเรื่องลูกหมูลูกหมานะครับ มาจาก เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาจากหนังสือของพระเดชพระคุณดร.แม่ชี ทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ เรื่องราวเป็นไง เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ สิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหาคือ จุดหมายเดียวกัน แสวงหาความสุข ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ วันหนึ่ง แม่ชีได้พบกล่องสุรา เป็นกล่องกระดาษ ได้ยินเสียง ลอดออกมาจากกล่อง เป็นเสียงของลูกหมา ที่ยังไม่ได้ลืมตา5ตัว แม่ชีก็ไม่เคยรักสัตว์เท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าเกลียดไหม ไม่เกลียดค่ะ แม่ชีคิดว่า แม่ชีจะเอาหมา5ตัวนี้ไปไว้ที่ไหน สักครู่หนึ่ง ก็นึกออกมาได้ว่า หมู ที่เชิงเขาหลังวัด เพิ่งออกลูก เอาไปกินนมหมูก่อนก็แล้วกัน แต่ก็ลังเลอยู่ว่าหมู จะให้หมากินนมหรือเปล่า แม่ชีจับหมาเข้าคอก เอาวางไว้ที่ เต้านม ลูกหมูก็ดูด ลูกหมาก็ดูด แปลก ไม่มีสายตาขัดแย้งจากแม่หมู หมาคงหิวดูดไม่ปล่อย แม่ชียืนมองด้วยความคิดว่า ถ้าทุกชีวิต ไม่มุ่งร้ายต่อกัน ก็คงเป็นเรื่องดี แต่อย่างไรเสีย ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนกันตั้งแต่เด็ก ลูกคน พอเลี้ยงได้สัก 3-4 เดือน ก็จะจดจำพ่อแม่ และคนเลี้ยง พอพูดได้ก็ จะจดจำ พ่อแม่สมัยนี้เห็นลูกพูดเก่ง เถียงเก่งตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ก็รู้สึกว่าลูกฉลาดโดยไม่รู้สึกตัวเลยว่า พอเขาโตมา เขาก็เถียงเราคอเป็นเอ็น พอลูกแสดงความก้าวร้าว ก็บอกเขาไม่ได้ว่าที่เขาเป็นเช่นนี้ เพราะเรามีส่วนในเรื่องกรรม แรกเกิดแค่คิดว่าไม่พร้อม เขาเกิดมาก็เป็นลูกเวรลูกกรรมแล้ว นี่แค่คิดนะคะ แล้วถ้าปล่อยไป ปล่อยให้เขาแสดงอารมณ์ใส่พ่อแม่ทุกวัน กรรมดำก็เข้มข้น ไม่ผูกพัน ไม่รักเด็ก เหมือนผ้าขาว ทำความสะอาดได้ง่าย สมัยแม่ชีเป็นเด็ก แม่ชีช่างพูด แต่เวลาผู้ใหญ่พูด เตี่ยจะหันมามองแม่ชี และพูดว่า ผู้ใหญ่เขาคุยกันเป็นเด็กอย่าพูดสอด ถูกตีเป็นบางครั้งที่พูดสอด เมื่อผู้ใหญ่ลากลับ เตี่ยสอนว่า เป็นเรื่องไม่ดีที่เด็กพูดแข่งกับผู้ใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ